สวัสดีครับ NettREMAXGreenWay ครับ วันนี้กลับมากับโครงการค่อนข้างคุ้นๆเลย มันคือโครงการ Town Avenue Cocos นะ ในซอยพระราม2ซอย50 หลังเซ็นทรัลเท่านั้นเอง ถ้ามองจากมุมเนี่ยเราก็จะเห็นตรงข้ามก็คือ SB Design Square ละ มันคือเส้นเลือดใหญ่ของถนนพระราม2 ที่เนี่ยเอาจริงๆมากี่หลังก็ขายหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ค่อนข้างเป็นพิมพ์นิยมนะ3ห้องนอน 3 ห้องน้ำส่วนหลังนี้เนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็คือ 22.5 ตารางวานะครับ ถ้าเราเห็นจากหน้าบ้านตรงเนี้ยครับ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยสภาพมันค่อนข้างดีนะ แล้วก็ทำตัวของหลังคาจอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นสภาพที่ค่อนข้างใหม่ ทาสีไว้ให้เรียบร้อย บ้านหลังเนี่ยเอาจริงๆเน็ตว่าเขาใส่ใจคนที่แบบมาอยู่แล้วก็ใส่ใจเพื่อนบ้านดีนะ ถึงแม้ทำหลังคาที่จอดรถอ่ะเขาก็ทำในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมครับ ปกติเราก็เห็นบางหลังเขาทำระแนงใช่ไหมครับ แล้วก็วางไว้อยู่ตรงกำแพง แต่ว่าหลังเนี่ยเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ตัวเองทำไว้2ฝั่งน่ารักเลย พื้นที่ตรงเนี้ยมันคือประมาณสัก 4.83 นะครับ มันสามารถจอดรถได้ 2 คันก็จริงนะ แต่ว่าจะเป็น 1 คันใหญ่แล้วก็ 1 คันเล็กนะครับ อย่าง Fortuner แล้วก็ Swift อย่างเงี้ยสามารถทำได้ แล้วก็พื้นที่จอดรถตรงเนี้ยครับ ปกติตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพื้นปูนใช่ไหมครับ แล้วก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ให้มันดู fresh แล้วก็สดใหม่มากๆนะครับ สมกับความเป็นบ้านที่มีอายุ 8 ปี โครงการเนี่ยมันจะเป็นโครงการหนึ่งที่เริ่มทำตั้งแต่ 13 ปีที่แล้วนะ แล้วก็จะเป็นเฟส 2 ก็คือที่ยืนอยู่ตรงนี้แหละในซอย 4 ผ่านมาแค่ 8 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นบ้านที่ใหม่มากๆ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
Ooh.
แล้วก็เข้ามาสู่ภายในตัวบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นขนาด 170 ตารางเมตร เป็นพิมพ์นิยมเช่นเดิมนะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แต่ว่าข้อดีของบ้านหลังนี้เลยคือ เขาจัดตัวของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยบางส่วนไว้ให้เห็นแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in อย่างเครื่องครัวเนี่ยที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ มูลค่าลงเสาเข็มเครื่องครัวแล้วก็หลังคาหน้าบ้านเนี่ยมากกว่า 450,000 บาทเลย ประหยัดไปเยอะเลย เดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันนะครับ เราเริ่มกันตั้งแต่พื้นที่ที่เป็นแบบพื้นที่นั่ง ปกติเราก็จะเห็นว่าจัดวางโซฟาเป็นขนาดประมาณ 2 ที่นั่งถึง 3 ที่นั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าที่เนี่ยวางเป็น L shape แล้วนะ ยังสามารถนั่งได้ถึง 4 ที่นั่งเลย ส่วนตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่จัดวางตัวของทีวีละ นอกจากจะจัดวางไว้บนโต๊ะแล้วอ่ะเราก็สามารถหา wall mount หรือว่าตัวที่มันยึดทีวีอ่ะเราก็ตั้งจอใหญ่ๆได้เลยนะ เช่นกัน ส่วนด้านข้างตรงนี้นะก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้แบบจัดวางพวกเบรกเกอร์แล้วก็สามารถสอดตัวของจักรยานได้นะ มันก็คือขนาดเฉียงไปตามบันไดนั่นแหละ แล้วก็ใช้พื้นที่ให้สอยได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนพื้นที่ตรงเนี้ย original plan ของเขาอ่ะมันคือพื้นที่เอาไว้นั่งทานข้าวเนาะวางโต๊ะสักตัวหนึ่งเก้าอี้สัก 4-5 ตัวได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่หลังบ้านตรงเนี้ยเขาจะจัดวางเป็น pantry เนาะหลาย ๆ หลังก็จะเห็นมันเลยมีท่อตัวเนี้ยแหละครับเอาไว้วางแบบพวกเครื่องซักผ้าเผื่อว่าใครอยากจะซักผ้าตรงห้องครัวก็สามารถทำได้ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยมันจะมีพื้นที่ที่ขนาดใหญ่กว่า Townhouse ปกติอีกประมาณสัก 2.5 ตารางวานะ ถ้าคูณ 4 ให้เป็นตารางเมตร มันก็เกือบแบบ 10 ตารางเมตรใช่ไหมครับเขาเลยใช้ประโยชน์ของพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยเอามาทำเป็นพื้นที่ห้องครัว นี่เลย ตรงเนี้ยมันจะมีขนาดประมาณสัก 15 ตารางเมตรนะ แล้วก็ความกว้างของตัวบ้านก็คือ 4.82 ใช่ไหมครับ คูณเกือบ 3 เมตรเนี่ย มันเลยสามารถจัดวางครัวแบบเนี้ยใหญ่ ๆ ได้เลย แล้วยังมีพื้นที่ wet area ไว้ตากผ้าซักผ้าด้านข้างอีกนะครับ ตรงนี้เราลงเสาเข็มไว้ให้ด้วย มูลค่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ย 450,000แล้วดูหน้าบานของเขาครับ คือมันมีความเป็น modern แล้วก็ทำเป็นรูปแบบ L shape ใครที่ทำครัวหนักๆนะ ชอบเลย ถึงแม้เป็นเตาไฟฟ้า 2 pot แต่ดู hood ดูดควันครับทำออกมาได้ดีแล้วก็ทำท่อออกไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของยี่ห้อ Franke ทั้งเครื่องดูดอากาศนะ แล้วก็เตาไฟฟ้า แล้วก็งานระบบเนี่ยทำปลั๊กไว้ให้หมด 2 จุด ทั้งจุดด้านบน แล้วก็ใครที่อยากจะทำเตาอบ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กอีกจุดหนึ่งนะรองรับไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนความสูงของเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับ อย่างเนี้ยสูง 176 เขาก็จัดวางเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยได้ความสูงระดับพอดีเลย ส่วนซิงก์ก็จะเป็นของยี่ห้อ Häfele นะครับ ถึงแม้ต่อเติมแล้วนะ แต่ว่าด้านหลังบ้านน่ะมันก็ยังมีขนาดอีกประมาณสักเกือบ 60 เซนนะครับ ความลึกอีก 60 เซนเผื่อว่าเราจะให้แสงธรรมชาติเข้าจากทางด้านหลังบ้าน ถ้าเราดูจากมุมเนี่ยครับ ย้อนออกไปเนี่ยนอกตัวบ้านมันจะทำให้บ้านหลังเนี่ยมันมีความลึกมากขึ้นนะ จาก 170 ตารางเมตร ที่เป็นแปลนปกติ มันก็จะรู้สึกว่าบ้านหลังเนี่ยโอ่โถงมากขึ้น แต่จริง ๆ มันคือ Townhouse หลังหนึ่งนะ ส่วนต่อมาที่เป็น wet area หรือว่าเขาวาง ถังน้ำตรงเนี้ยครับเขาก็จะมีหลังคาปกคลุมนะครับ แล้วก็ตัวกันความร้อนทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนหลังคาที่ยื่นออกมาเนี่ยก็ทาสีดำให้มันแบบสวยไว้ให้เรียบร้อยเลย บ้านหลังเนี้ยมันดูสะอาดตาดี เพราะว่าเราทำโป๊แล้วก็ทาสีขาวใหม่ให้ทั้งหลังทั้งหมดเลยนะ เหมือนแบบบ้านใหม่เลย ใครที่มองหาบ้านที่แบบอยากจะพร้อมย้ายเข้า บ้านหลังนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าชั้น2เนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนพอขึ้นมาชั้น 2 นะครับแปลนที่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่อาศัยมากๆเลย ที่แบบอยู่ทุกๆวัน เพราะว่าเขาจัดวางตัวของ Master Bedroom ไว้ที่ชั้น 2 เลย แล้วก็จะมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่เอาไว้แบบทำเป็นห้องนั่งเล่นที่ 2 หรือว่าห้องทำงานก็ได้นะ อย่างถ้าใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะจัดวางพื้นที่ห้องเนี่ยเป็นห้องทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ work from home ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยตอนนี้ไม่มีอาชีพเดียวแล้ว ก็อาจจะมีอาชีพที่ 2 อาชีพที่ 3 ห้องนี้ก็จัดวางเป็นห้องทำงานได้อีกห้องหนึ่งแล้วก็มีระเบียงตรงนี้เลย เผื่อว่าทำงานไปแล้วก็สามารถแบบออกไปสูดอากาศข้างนอกได้ ที่นี่ติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วนะ ส่วนพื้นที่ master ภายในห้องตรงเนี้ยครับมันก็จะมีความเป็น ensuite มีความเป็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามีให้ตัวของห้องน้ำเนี่ยที่สามารถอาบน้ำได้ไว้อยู่ในห้องนอนเลย ส่วนพอเป็น master เนี่ยมันก็ต้องจัดวางขนาด king size bed ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็จะจัดวางไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวตรงเนี้ยมันก็จะเป็นของยี่ห้อ SB Furniture นะครับมีพร้อมหมดเลย พอใช้ไม้โทนสีขาวเนี่ยห้องก็เลยดูสว่างขึ้นนะ เหล็กดัดทุกอย่างเนี่ยก็ทำมาให้หมดละ แล้วก็ ที่ให้ไปกับตัวบ้านเนี่ยแน่นอนเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัว built-in เรื่องแอร์นะครับ อย่างห้อง master ตัวเนี้ยจะใช้ของยี่ห้อ Trane ข้างล่างก็จะเป็นของ Carrier ส่วนด้านบนก็จะเป็นของ Mitsubishi นะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ built-in นะ แต่ว่าเขาก็จัดวางไว้ให้ แล้วก็ให้สไตล์เหมือน built-in เลยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดูค่อนข้างดีนะครับ ประตูบานเนี่ยค่อนข้างหนักเลย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมส่วนด้านล่างเนี่ยก็ยังมีช่องเก็บของไว้อีก เผื่อว่าใครอยากจะเก็บของอะไรที่เล็กๆ น้อยๆ ซ่อนไว้ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะจัดวาง layout ใหม่ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ built-in แต่ว่าให้อารมณ์เหมือน built-in เท่านั้นเอง จริง ๆ องค์ประกอบมันก็ค่อนข้างครบแล้วใช่ไหมครับ เหลือแค่กระจกเท่านั้นเอง เราสามารถเพิ่มกระจกเข้าไป มันก็ทำให้ห้องเนี้ยดูใหญ่ขึ้นเลย ส่วนตรงข้ามเนี่ยสุขภัณฑ์ที่นี่ก็จะใช้ของ American Standard ก็ค่อนข้างใหม่ละแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นของ Panasonic เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วยาแนวใหม่หมดเลย เดี๋ยวลอง insert ภาพไว้ให้ดูว่าเฮ้ยสภาพห้องน้ำเนี่ยก็ยังดูค่อนข้างใหม่นะครับ ส่วนชั้น 3 หลังเนี่ยอาจจะเอาใจแมวหน่อยนะ เพราะว่าเลี้ยงแมวนะครับ ส่วนชั้น 3 เนี่ยมันก็จะเป็นห้องแมวเก่านะ นี่ดูจากประตูจะรู้เลยว่ามีประตูแมวอยู่ ถึงแม้เป็นห้องนอนที่ 3 เนี่ยแต่ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ทุกห้องของที่เนี่ยมันจะได้แสงธรรมชาติทั้งหมดเพราะว่าจัดวางไว้ที่ด้านหลังของตัวบ้าน แล้วก็จัดวางไว้อยู่ที่หน้าบ้านของตัวบ้านครับ แต่อยากจะให้ดูนิดนึงเนี่ย ถ้าเราดูจากตัวหลังบ้านนะเราจะเห็นว่าด้านหลังบ้านของโครงการเนี่ยมันจะมีขนาดความลึกด้านหลังของตัวโครงการค่อนข้างลึกกว่าโครงการอื่นๆนะเดี๋ยวลอง insert ภาพไว้ให้ดูคร่าวๆว่าเอ้ยพอมันทำปิดหลังคาไปแล้วอ่ะมันเลยได้พื้นที่ใช้สอยเหมือนที่เราเห็นในห้องครัวเนี่ยแหละครับ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่3เนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะ แต่ว่าห้องนอนที่อยู่ทางด้านหน้าฝั่งเนี่ยก็จะเป็นหันทางทิศใต้นะครับ คนไทยเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าหันทางทิศใต้เนี่ยลมมันได้ 6-7 เดือนใช่ไหมมันก็เลยทำให้บ้านหลังเนี่ยมันไม่มีความร้อนสะสมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะจัดวางตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยละ เป็นสไตล์เดียวกับห้อง master เลย แล้วก็มีขนาดความลึก พอมันมีขนาดความลึกแบบเนี้ยเวลาเราจัดวางเสื้อเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้เสื้อเราไม่ค่อยยับนะ แล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างเยอะเป็นแบบ2ตอน แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เก็บของได้อีกนะ นี่ครับ อันนี้ก็อาจจะจัดวางพวกเข็มขัด ผ้าขนหนูอะไรก็สามารถจัดเรียงได้เลย ส่วนเตียงตัวเนี้ยที่เห็นเนี่ยมันจะคือ 5 ฟุตนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะมีตัวของโต๊ะข้างเตียงเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้นะ แอร์ที่เนี่ยห้องเนี่ยจะให้ไปของยี่ห้อมิตซูบิชิ ถ้าเพื่อนๆเห็นน่ะทั้งหมดของตัวบ้านน่ะให้แอร์ทั้งหมด 4 ตัว แต่ว่าไม่เหมือนกันสักยี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือหน้ากากแอร์เนี่ยขาวอยู่นะ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อใหม่เพิ่มนะครับ สามารถใช้ต่อไปได้เลยนะ เดี๋ยวตามไปสู่กันเลยครับว่าบ้านหลังเนี่ยเหมาะกับใคร เป็นยังไงบ้างครับหลังได้พาชมดูบ้านหลังนี้สวยถูกใจไหมครับบ้านหลังเนี่ยมันตั้งอยู่ที่พระราม2ซอย50นะมีข่าวดีสำหรับคนที่อยู่พระราม2เลยสะพานที่มันเชื่อมกับทางด่วนเนี่ยตอนเนี้ยโครงสร้างจากทางด่วนมาถึงพระราม2หน้าเซ็นทรัลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะรอการเปิดใช้เท่านั้นเองคนที่แบบอยู่ในย่านเนี่ยคลายกังวลไปได้เยอะเลยนะแล้วเดี๋ยวเน็ต insert ภาพไปให้ดูว่าพอมันออกจากทางด่วนเนี่ยที่เชื่อมต่อแล้วอ่ะขึ้นเกือกม้าได้เลยแล้วก็เข้าสู่พระราม2ซอย50ได้นะทำให้แบบเรา save เวลาไปได้เยอะเลยอันนี้ก็คือข้อดีมากๆเพราะว่าพระราม2ซอย50มันคือเส้นเลือดใหญ่เนาะที่อยู่ด้านหลังของเซ็นทรัลเท่านั้นเองแล้วมันก็สามารถแบบเดินไปตลาดได้มันเลยเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบมีครอบครัวนะอาจจะไม่ได้แบบใช้รถเป็นประจำหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่สามารถเดินออกไปตลาดหาซื้อของเดินไปเซเว่นได้แบบอิสระเลยไม่ต้องพึ่งรถอย่างเดียวนะส่วนข้อที่2นะมันคือบ้านหลังเนี่ยแหละ170ตารางเมตรเนี่ยที่เป็น original plan น่ะตอนเนี้ยมันมีการต่อเติมห้องครัวไปอีกประมาณสัก15ตารางเมตรทำให้ได้พื้นที่ให้สอยมากถึง185ตารางเมตรเลยพื้นที่ด้านหลังที่เขาลงเสาเข็มไว้ให้อ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าถ้าเราลงเงินไปแบบ 200,000 อ่ะกับตัวบ้านอ่ะเราแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะแต่ว่าบ้านหลังเนี่ยเขาลงครัวลงเสาเข็ม ทำไว้ให้หมดละหลังคาแล้วก็ทาสีใหม่ทั้งหลังนะครับรวมถึงหน้าบ้านที่เป็นพื้นที่จอดรถตรงนี้ครับปูกระเบื้องทำหลังคาให้ใหม่ touch up ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วมูลค่าเกิน 450,000 บาทมูลค่าตัวนี้แหละมันทำให้บ้านหลังเนี้ยมันมีความน่าสนใจขึ้นมาเลยแล้วก็พร้อมเข้าอยู่เลยส่วนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวใหม่เนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งได้นะแต่ว่าพวก built-in พวกแอร์ทุกอย่างเราจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วส่วนข้อที่3นะครับมันคือเรื่องของราคาเลยคือบ้านหลังเนี่ยเน็ตลงราคาไว้ให้ใน description นะแต่ว่าบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่แบบซื้อเงินสดก็ดีหรือว่าขอสินเชื่อก็ดีบ้านหลังเนี่ยกู้ได้ 100% เลยแล้วก็มีมูลค่ามากกว่าราคาประเมินแน่นอนนะครับใครที่สนใจอยากดูบ้านหลังนี้จริงๆสามารถติดต่อเน็ตได้เลยที่ QR code ที่เน็ตแปะไว้ให้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0984533390 ครับวันนี้ NettREMAXGreenWay ลาไปก่อนสวัสดีครับ หมู่บ้านเนี่ยมันน่าอยู่จริงๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสมันมีครบครันเลยแล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้อีกอย่างนึงก็คือหันทางทิศใต้ไม่มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านนะเอารถเข้าจอดค่อนข้างง่ายเลย